ครับพบกับพี่ยูเลยนะฮะวันนี้เราเรามาเที่ยวที่ อะไรนะแก่งน้ำซับนะครับนะครับเดี๋ยวเราพาทีมงานมาเที่ยวด้วยกันนะฮะ อยู่ข้างในหมดแล้ว บ้านเนี่ยเป็นบ้านเป็นบ้านบ้านชั้นเดียวแต่เป็นแบ่งเป็นห้องห้องฮะเดี๋ยวไปดูบ้านกันนะฮะไป จังหวัด จังหวัดอะไรวะ นครนายกนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูให้ดูให้ดูรีวิวข้างในแป๊บหนึ่ง อ้าวล็อกไปแล้ว <laughs> เปิดเปิดยังเปิดเปล่า ไป อันนี้ก็ได้ เออนี่ไม่ล็อกเว้ย เข้าไปแล้วก็ออกข้างหลังเลย มีรองเท้าเปล่า นะครับแล้วดูริมน้ำดีกว่า ริมน้ำนี่แบบน้ำนี่แบบโอ้โหสวยมาก มีโขดหินนะฮะ ไป เข้าไป นะฮะน้ำใสมาก นะครับ แล้วก็เป็นทางล่องแก่ง ทีมงานอยู่ข้างบนเดี๋ยวไปดูทีมงานทำกับข้าวดีกว่า สวัสดีครับวันนี้เนี่ยวันนี้เราจะไปรีวิว เดี๋ยวเราจะขึ้นอ่าที่อะไรนะ ด่าน นะครับ นะครับ เราจะไปสันเขื่อนเดี๋ยว ต้องขับรถกอล์ฟไปนะครับเดี๋ยวผมว่าผมจะขับเองเลยทีเดียว นะครับเขาให้ให้เช่านะ นะครับดูดูดู นี่นะฮะ นะครับ เอ๊ะ บิดนี้เปล่าวะ โอเคขับรถ
คันนี้คันนี้
เอานะครับนี่นะฮะ ขับเองนะครับวันนี้ ไป
นี่นั่งกับแม่เหรอ
อ้าว อยู่ขับเมื่อกี้มานั่ง เออ ไปเดี๋ยว นะ จับจับจับไว้ เสียบตรงไหนพี่ กลมๆนี่ฮะ แล้วก็ออนไหม ออนก่อนนะ
ปิด
อ๋อปิดนะ
ซ้ายเดินหน้าขวาถอยหลังนะครับ
ซ้ายเดินหน้า ขวาขวาถอยหลัง อันนี้คือ stop go นะฮะ
ด้านขวามือนะครับ
อ่าแล้วแล้วนี่ผมไปไงต้องถอยก่อนนะ ไม่ติดนะ ได้นี่ไปแล้วไปแล้ว ดูไหม ไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้ว มันมีเกียร์สองป่ะ ไปไปแล้วโอ้ย รถมันแรง ไปไปช้าๆนะฮะ เราจะอ้อมน้ำพุแล้วก็ นี่ครับเราจะเอารถไปสันเขื่อน เช่ามาเจ็ดร้อยนะครับก็ไม่แพง เท่าไหร่นะ สองพันเจ็ดร้อยนะครับไม่แพงเท่าไหร่นะ มากันได้นะครับ สวยสวยสวย อ่ารถขับเองครับไม่มีเจ้าหน้าที่มาขับให้นะเราขับเอง แต่ก็ดีอย่างนึงครับ เขาสอนวิธีขับรถ ในระดับหนึ่งแล้วก็รถก็ไม่แรงเท่าไหร่ สามารถดูขับชมวิวได้เลยแจ๋วเหมือนกันครับ มาเที่ยวกันได้นะแต่ดูถ่ายด้วยนะโอ้เป็นไง อ่าถ่ายวิวถ่ายวิวนะ
อุ้ยป๊าโอ้มันแรง
นะครับ อ่าเราดูเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าเข้าเขื่อนแล้วเข้าสันเขื่อนแล้ว เมื่อกี้เราอยู่ข้างล่างนะครับ ตอนนี้เราขึ้นสันเขื่อนแล้ว
นี่นะ
เราจะก็ต้องบีบแตรป่ะบีบแตรป่ะ ผมมีปลาด้วยครับมีปลาด้วย นะน่าจะเป็น น่าเป็นปลา พันธุ์อะไรน่าจะเป็นปลา พันธุ์น้ำก่อยหรือเปล่าปลาสวายหรือเปล่า ใช่ป่ะ
Okay.
ถ้าเลี้ยงในเขื่อนเขาว่าปลาสวายถ้าปลาปลาเลี้ยงนะแต่ว่าปลาปลา ปลาที่เกิดธรรมชาติอ่ะ เป็นปลาตัวอย่างอื่น นี่เขาจอดเขาจอด นี่นี่จุดจุดชมวิวนะมีจุดชมวิวเดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวเราจะมาถ่ายถ่ายตรงนี้ฟังตรงนี้ พี่พี่พี่ถ่ายมานี่ ถ่ายนู้นถ่ายชมวิว ถ่ายป้าย อ่า เดี๋ยวเราไปจะไปจุดชมวิวแล้วก็ไปถ่ายรูปกัน นะครับว่าสวยขนาดไหน นะครับข้างในน่าจะมี ผมว่าน่าจะมีสัตว์ป่า ที่เป็นสัตว์ป่าสงวน นะครับ เป็นธรรมเป็นธรรมชาติมาก นะฮะแล้วไอ เราอยู่พื้นที่สูงแล้วก็ติดต้นไม้บรรยากาศร่มรื่นและลมเย็นมาก ใครที่อยากชิลๆนะฮะ มา ลองมามานั่งเล่นมามาขับแล้วก็มานั่งชมวิวธรรมชาตินะครับเราใกล้ถึงแล้ว สุดสุดท้าย นะครับ นะครับจุดที่สุดท้ายของเรานะครับเราจะมาเรามาไหว้พระวัดมณีวงศ์นะฮะ ที่ท้ายของจังหวัดนครนายกนะฮะ นะครับ มาวัดมณีวงศ์เนี่ย ครับของขายเยอะมากดูข้างหลังเลยโอ้โหเต็มหมดเลย นะครับ ของขายเยอะมากแล้วก็ในวัดเนี่ยผมว่ามี ถ้ำพญานาคนะฮะ นะครับมีถ้ำพญานาคด้วยเดี๋ยวเราไปดู นะครับสุดท้ายของจังหวัดแล้ว นะครับแต่ของขายยังอ่าเยอะมากยังกับ งานประจำปี โอ้โห นี่ครับ นี่ที่ที่ ของวัด มณีวงศ์นะวัดมณีวงศ์ นะครับ ทำเป็นถ้ำถ้ำพระ ครับมีพระอยู่ข้างบนด้วย ครับของพระนเรศวรนะครับก็เป็น วีรบุรุษ โอ้ยสวยสวยสวย คนเยอะมากครับวันนี้ ว้าว นี่ครับเป็นพญานาค นะครับพญานาค ทรงมีเกล็ดเป็นสีขาวนะ ขาวมุก สวยมาก นะครับ โอ้ โอ้ นะครับเราจะเดินเราจะเดินเข้า เราจะเดินเข้าถ้ำกันแล้วนะ นะครับโอ้โห นี่คือถ้ำนะฮะ ครับ เข้าไปแล้ว นะครับ เป็น เป็นห้องไฟตรงนี้สลัวมากแล้วก็ นะครับโอ้ย สวยมากครับดูก่อนดูก่อนดูก่อนนะ ภายในนะภายใน นะฮะ ดูครับ เรามีมีเป็นมีเป็นทางเดินที่เป็น ช่องช่องให้เดินเข้าไปนะดูดู ประติมากรรมแล้วก็เป็น เป็นรูปพญานาค เต็มไปหมดครับมีทุกเสานะ ครับ ให้ดู นะครับเดี๋ยวเดินไหว้เดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อน นะครับ
เรียนเชิญทางด้านนี้ก่อนได้นะครับสำหรับท่านใด
สวยมากครับ
ครับผม
ไปเดี๋ยวไปดูข้างในข้างในมีหุ่นขี้ผึ้งด้วยขี้ผึ้งของพระ นี่ฮะ ดูภายนอก น่าจะเป็นหุ่นขี้ผึ้งที่ที่ทำสวยมากอะ มันเหมือนจริงมากฮะ ตรงนี้ทำเป็นซุ้มเหมือนเป็นซุ้ม ซุ้มทางเข้าพญานาค มีพระแล้วก็มีฤาษีด้วยนะครับ <laughs> นะครับน่าเป็นเศียร
ให้พระอาจารย์คนติดต่อกับผมทั้งหมดนะครับเรียนเชิญด้านนี้เลยนะครับ
เหมือนเป็นเหมือนเหมือนเป็นสมบัติของของของพญานาคนะนะครับเป็นสมบัติทอง นะครับดูดูดูสมบัติ นะ จะเป็นสมบัติของนางพญาพญานาค เออใช่ใช่ นะครับดูข้างดูข้างในนะ สวยมากครับสวยมาก นะ นะครับ อ่า มีทองด้วยมีทองนะ <laughs> ขอให้รวยให้รวยนะครับ ขอให้ สาธุ ขอให้ข้าพเจ้ามีเงินมีทอง เจ็ดหลักด้วยเถอะถ้ามีข้าพเจ้าจะ กลับมา กลับมาถวายใหม่นะ <laughs> แล้วทำไม นะครับถวายหัวหมูสักร้อยหัว ข้าพเจ้ามีเจ็ดหลักนะ นะฮะ ดูมาดูสวยมากแล้วก็จะมีมีเขาเรียกมีลูกแก้วมุก ตรงพญานาค
เดินชมพระ
นะครับ
ปู่ไม่ได้เดินเวียนซ้าย
อันนี้เป็นสมบัติของ ที่เขาบอกเป็นสมบัติของพญานาค นะครับเยอะมาก น่าจะน่าจะหลัก หนึ่งร้อยหนึ่งพันล้าน ถ้าวัดเป็นเป็นพระเป็นเป็นทองนะ นะสวยมากแล้วก็ แล้วก็ สร้อยแหวนเงินทองเครื่องประดับ เพชรนิลจินดาอันนี้น่าสวยมากเลยดูนะโอ้ ข้างบนจะเป็นผู้กล่องสมบัติ แล้วก็มีตัวพญานาค เต็มไปหมด นะครับ นี่ฮะสุดท้ายแล้วก็มาดูนี่ดูนี่ อันนี้พญานาคคู่นะ เข้าเลยสวยมาก พญานาคคู่นะ อ่า ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยขอให้ ข้าพเจ้าร่ำรวยร่ำรวยแล้วข้าพเจ้าจะกลับมา เจ็ดหลักนะฮะ ใครอยากมีเจ็ดหลักลองมาขอดู ผมขอแล้วหนึ่ง <laughs> นะครับ โอเคนะครับ ก็ ไปเดี๋ยวเรา กลับบ้านละ เราจบกันตรงนี้นะครับแล้วก็ โอกาสหน้าติดตามรีวิวแล้วก็ติดตามเพจนะครับแล้วก็ ติดตามช่องผมด้วยนะฮะ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
เธอคิดไปเอง เราโตพอ พูดจาเข้าใจ ไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรง หากเธอจะไป